ว่าไงครับครับเสียหายทำอะไรครับวันนี้
ครับ วันนี้นะครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเกรียงศักดิ์ พินทุสรศรีนะครับ วันนี้ เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ ที่ นักการเมือง เป็นระดับ คนดัง เป็นมาเฟียตัวยง ทำงานเป็นขบวนการนะครับ ไม่ไม่ใครกล้านะครับ แล้วก็ทำเป็นอาจินนะครับทำประจำ เป็นภัยสังคมอย่างยิ่งนะครับ เป็นนักการเมืองท้องถิ่นที่ระดับผู้บริหาร ใหญ่ นะครับ รับจำนำรถ แล้วก็หลอก กับ เป็นขบวนการหลอกกับ ร่วมกันกับตุ๋ย เชียงกง นี่ก็คนดัง นะคนดังตุ๋ยเชียงกงร่วมกันแต่ที่ที่เซอร์ไพรส์มากกว่านี้ คือนักการเมืองคนนี้ รับทำ ประจำรับจำนำ รถนะครับ แล้วก็ เขาจะ ถ่าย ก็ไม่ให้ถ่าย ก็ ที่หนักกว่านั้นคือไม่เอาไปขายนะครับ โอนให้ภรรยาตน คิดว่าไม่มีใครกล้า คิดว่าไม่มีใครกล้าคิดว่าค่านี้ใหญ่ ค่าซื้อได้ทั้งหมดนะครับ ผมไม่รู้ว่าพี่ตำรวจ ผมมารักพี่ตำรวจนะครับผมเลยมาช่วยงานพี่ตำรวจ ผมไม่รู้ว่าพี่ตำรวจกาญจนบุรี ผู้การผู้กำกับ รู้ด้วยหรือไม่ แต่ผมบอกเลยคนนี้ใหญ่จริง แจ้งความแล้ว เป็นปี คดีไม่คืบ ขนาดคนนี้ผู้เสียหาย เป็นข้าราชการผมไม่เอ่ยชื่อ ดังเหมือนกัน เขาก็ถูกกระทำ เขาไม่กล้า ตอนแรกมาแจ้งความปีงแล้วเขาก็ตามตามตาม ขนาดเอาผู้ใหญ่ไปคุยกับผู้ใหญ่ แพ้ตังค์ แพ้เงินครับเงินง้างได้หมดนะครับ สุดท้ายแล้วผมไม่แน่ใจว่าขบวนการนี้เมื่อไหร่มันจะหมดไปซะสิ้นสักที นะครับ เรา ผ่านมากี่หนกี่ครั้งแล้วไอ้ขบวนการรถจำนำรถเอารถไปขาย สุดท้ายเอาออกมาบ้านเพื่อนบ้าน คนมีสีเกี่ยวข้องไหม เกี่ยวครับ ผมกล้าการันตี ล้านเปอร์เซ็นต์ ใครบอกไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวมาคุยกับผม นะครับผมรู้ลึก รู้จริงนะครับเรื่องนี้ ต้องเอาเป็นตัวอย่าง ผมวันนี้ ผมมาร้องทุกข์กับผบตร สุดท้ายแล้ว ผมจะฟ้องเอง และไต่สวนเองหลายคดีที่ผมไปแจ้งความคดีไม่คืบ แต่ผมก็แจ้งฟ้องเองไต่สวนเองให้ผู้พิพากษาศาล กระบวนการยุติธรรมเราไต่สวนประทับ หลายครั้งที่แจ้งความ ตำรวจพี่ตำรวจเราดีนะครับไม่รับแจ้งบางคน แต่สุดท้ายแล้วผมไม่ได้เก่ง แต่ผมให้ผู้พิพากษาไต่สวนประทับรับฟ้องและคดีหลายๆคดีที่ผ่านมาผมก็ทำสำเร็จมาแล้ว ผมไม่ได้ว่าพาคนมาออกสื่ออย่างเดียว แต่ผมดำเนินการคดีไต่สวนมูลฟ้องฟ้องคดีจนถึงขั้นอุทธรณ์ฎีกา ถ้าเห็นว่ายังไม่รับความเป็นธรรม ถ้าโทษมันน้อยผมอุทธรณ์ให้ฟรีคดีแพ่งสี่สี่ทับหนึ่งต่อ ผมไม่ได้พามาออกสื่อทุกวันวันละสามเวลาสี่เวลาไม่ใช่ผมไม่ได้ว่าใครแต่ผมพูดว่าผมเอาเนื้อเนื้อเน้นๆที่มันเป็นขบวนการ จริงๆแล้วมันก็ยังลอยนวลอยู่ในสังคม เดี๋ยวต่อไปนี้ผมจะไปร้องผู้ว่าต่อที่กาญจนบุรี ผมจะเอาข้าราชการคนนี้ออก แล้วผมจะดำเนินการให้ถึงที่สุด ให้ติดคุกให้ดู ตัวอย่างให้เห็น รถช่างกล้านะฮะโอนไปกล้าโอนให้ภรรยาเชื่อไม่มีใครกล้า และขนส่งผมถามว่าขบวนการนี้ขนส่งรู้เรื่องไหม ผมไม่อาจกล้าบอกว่ารู้เรื่องหรือไม่รู้เรื่องแต่ในเมื่อไม่มีใบ โอนลอย โอนกันมันได้อย่างไร ขอเอกสารอะไรก็ไม่ได้ ทนายกล่าวขอให้เอกสารไม่ได้ ผมไม่เอ่ยชื่อว่าใคร ผมไปทำเดี๋ยวผมฟ้องเองครับหมายเรียกเอง กระบวนการต่อไป ตามไม่ถึงที่สุด แล้วถ้าจำคุกเมื่อไหร่ผมจะมาแถลงต่อนะครับผมต้องเอาไม่ใช่ว่าแค่สองคน มีขบวนการขนส่งร่วมด้วย แล้วพี่ตำรวจคนนี้ ถ้ารู้เห็นเป็นใจด้วย ผมบอกเลยครับ ออกราชการไปเถอะ อย่าอยู่เลยนะครับ พี่ตำรวจดีๆก็มีพ่อผมก็เป็นตำรวจดีๆก็มีอยู่เยอะนะครับแต่สุดท้ายแล้ว บางคนเป็นขยะ ขยะเปียกนะครับผมเลยบอกว่า ต้องดำเนินคดีให้ถึงที่สุดวันนี้เลยมาร้องผบให้ให้ทางทาง เอ่อผู้ผู้รับมอบอำนาจนะครับ เขาไม่กล้ามาเองเขาเลยมอบอำนาจให้มาพูดได้พูดได้ครับ ว่า
มันไปจำนำมายังไงแล้วรถมัน เมื่อไหร่
ครับ คือจำนำเมื่อปีที่แล้ว จำนำกับเขารู้จักคนชื่อตุ๋ยเชียงกง เขาก็ไป คุย ว่าเอ้ย รถเขาต้องการใช้เงินสองเดือน เขาก็ไปจำประมาณถ้าจำไม่ผิดสองล้านกว่าบาทอยู่ในนี้มีหมดนะครับเนี่ยคือแล้วแล้วจำเสร็จปุ๊บ
คันเดียวนะสองล้านกว่าบาทนะ
คันหนึ่ง
คันเดียว
คันเดียว รถ เขาเรียก อัมผาด รถตู้อ่ะแต่ที่เปิดประตูสองด้านหมายเอี่ยมทะเบียนตังทะเบียนตองหนึ่งด้วยนะ คือทะเบียนไม่ได้จำไม่ไม่จำรถทะเบียนไปแต่สุดท้ายแล้วเอาไปทั้ง โอนไปทั้งรถทั้งทะเบียนอีกสองเดือนจะขอถ่าย ตุ๋ยเชียงกงเนี่ยเขาไปให้ ไปจำนำต่อให้กับ ผู้กว้างขวาง เป็น ระดับ นักการเมืองท้องถิ่นระดับผู้บริหาร อ่าไหนๆพูดก็พูดไปเลยก็เป็นประธานสภา เทศบาล ใหญ่มากแต่ผมไม่เอ่ยชื่อเทศบาลไหน นะครับพอสุดท้ายที่กาญจนบุรีเจาะจงเลยครับเจาะจงเลยแล้วสุดท้ายแล้วผมถามว่า เขาขอถ่าย ผมก็ไปเช็คทะเบียน สุดท้ายแล้วไปเจอที่ไหนไหมฮะ โอนให้ภรรยา ภรรยาของนักการเมืองคนนี้เขาคิดว่าไม่มีใครกล้า เขาน่าจะทำมาหลายคนหลายคันแล้วผมบอกเลยใครโดนนะครับแจ้งผมมาเลย เดี๋ยวผมจะเล่นให้ราบคาบต่างกรรมต่างวาระพอสุดท้ายเสร็จปุ๊บ ถึงดอก ดอกเดือนที่เดือนที่เขาจำนำสองเดือนเดือนที่สอง พี่คนนี้เขาอยู่ต่างประเทศเขาอยู่ต่างประเทศเขาว่าเฮ้ยเงินถึงดอกแล้วจะเคลียร์ยังไงดี ประมาณสองถ้าจำไม่ผิดสองแสนกว่าบาทเลยนะจำไม่ผิดนะก็ก็เอามาเสร็จปุ๊บเขาเลยบอกว่าเอางี้แล้วกันตุ๋ยเชียงกงอ่ะ เอารถเบนซ์ไป ไปจำเพื่อเอาเงินมา จ่ายดอก สุดท้ายตุ๋ยเชียงกงเอารถเบนซ์ไปหายไปเลย กับคนนี้ผมก็ตามรถอยู่บอกว่ารถไปจำกับคนนี้ คนไอ้เทศบาลคนนี้ประธานสภาคนนี้สุดท้ายแล้ว รถไป ทั้งทะเบียนทะเบียนก็ไม่ให้ไปสุดท้ายที่น่าน่าตลกมากกว่านั้น คือ แปลกมาก เวลาผมจะไปต่อรถหรือผมจะไปขายรถหรืออะไรมา ผมต้องมีพร้อมเอกสารใบสำเนาทะเบียนบ้านสำเนารถนี่ไม่มีอะไรเลยใบโอนลอยก็ไม่มีโอนได้ยังไงขนส่ง เดี๋ยวเรื่องนี้เรื่องใหญ่ครับเดี๋ยวถ้าเจอเมื่อไหร่ขนส่งโดนกันหมดนะครับเพราะผมเอาจริงเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องกระบวนการที่ล้มเหลว กระบวนการขนส่งที่มีการปลอมแปลงเอกสารใช้เอกสารปลอมตรงนี้ผมไม่โทษว่ากระบวนการขนส่งของกาญจนบุรีล้มเหลวหรือเปล่า แต่เรื่องนี้ไม่ชอบมาพากลเดี๋ยวผมต้องตามดูว่าเพราะอะไรจริงไหม เดี๋ยวผมต้องหาแต่ตอนนี้เริ่มเริ่มแล้วแต่เอกสารยังไม่ได้ เพราะเอกสารมันมีปกปิดอยู่ขอไม่ได้เดี๋ยวผมจะตามถ้าฟ้องไปหมายเรียกได้แน่นอนนะครับ เจ้าของเดียวกันครับเจ้าของเดียวกัน
ก็คือเอาผ่านไปไปไปจำไว้ก่อนรอบแรก
ครับ
แล้วก็เอาเบนซ์เนี่ยไปไปจำรอบสอง
ไปให้คนนี้ไปจำไปจำอีกรอบสองไม่ไม่รู้เขาไปจำกับใครเพื่อเอาเงินมาจ่ายดอก ดอกอพาร์ตแล้วสุดท้ายหายทั้งเบนซ์หายทั้งอพาร์ตเร็วๆนี้เพิ่งขับรถไปเจอที่แถวกาญจนบุรี อพาร์ตตัวนี้ก็เจออยู่
อยู่ในการครอบครองของภรรยาของ
ภรรยาเขา
ทั้งสองคันเลย
ไม่แน่ใจเห็นเห็นบอกมีคันเดียวแต่เบนซ์เบนซ์ยังตามไม่เจอเบนซ์เบนซ์ยังตามอยู่สภ.กาญจนบุรี
แจ้งไปนาน
ปีปีได้ปีได้นานมากนานมากเขาเขาถึงมาหาผมเขามาหาผมแล้วรอบหนึ่ง ปี เดี๋ยวนะ ปีหก หกหกห้าฮะ หกห้า ปีกว่าละหกห้า ก็ เนี่ยครับ มาเจอ กับ ทะเบียนก็ชัดเจนตองหนึ่งนะครับหนึ่งหนึ่งหนึ่งแล้วทะเบียนก็ไม่ได้จำด้วย เอาทะเบียนไปด้วยเอารถไปด้วย เลยตอนนี้ผมเลยต้องต้องมาร้องขอความเป็นธรรมให้พี่บอกว่าตลอ เรียกพนักงานสอบสวน มาคุยหน่อยในเรื่องนี้มันอยู่ใต้พรมหรือเปล่าอยู่ยังไงเหตุการณ์นี้ยังไงนิ่งเฉย ทั้งๆที่เขาตามตลอดนะครับเรื่องนี้เรื่องใหญ่เป็นเรื่องขบวนการนะฮะเอารถขายนอกประเทศหรือเปล่า เพราะขบวนการพวกนี้ผมเคยผมเคยไปตามอยู่ รถเอาขายไปนี่ไม่นั่น เอาไปโดยสดๆเลยนะฮะ คือ น่าจะมีรายอื่นเพราะเขาทำโดยไม่กู้เขาปล่อยเงินกู้ครับ เขาปล่อยเงินกู้ร้อยละสิบร้อยละยี่ โดยที่เป็นขบวนการครับเพราะว่าถ้าร่วมมือกับตุ๋ยเชียงกงได้ลองไปดูประวัติเสียงตุ๋ยเชียงกงเลยฮะเขาก็ทำประจำอยู่แล้ว
ตัวที่เขาเกิดเป็นรถ
น่าไม่น่าเขาเขามีเขาถ้ากดดูในในในนั่นจะเจอเขาเลย เขาเขามีเขามีขบวนการตุ๋ยเชียงกงนี่เขา ถ้ากดในในเพจในเฟซจะเจอเลยฮะว่าเขาเป็นขบวนการอยู่พอสมควร แต่มาร่วมกับขบวนการนี้ยิ่งน่ากลัวใหญ่เลย น่ากลัวเพราะว่าขบวนการนี้เป็นขบวนการที่ท้องถิ่น เพื่อจะนำสู่จังหวัด แล้วเขาเป็นมาเฟียในระดับดับเมืองกาญจนบุรี จน พี่ตำรวจ ทางทางหน่วยงานราชการไม่กล้านะครับ เลยเขาเลยไม่กล้ามาเลยให้ผู้รับผู้รับมอบอำนาจมามาแทนนะครับในผู้รับมอบพูดพูดซะหน่อยไหม
ไม่เป็นไรครับ
ผู้ผู้รับมอบอำนาจ
ผ่านผ่านผ่านทนายความ
ผู้รับมอบอำนาจหน้าซิดเลย ครับก็ก็เรื่องนี้ก็ผมเลยขอบคุณพี่สื่อมวลชนนะครับเพราะหลายๆคดีที่ผ่านมาก็ ประสบความสำเร็จจบได้ถูกจับได้หลายๆคนก็ พึ่งบารมีของพี่สื่อมวลชนนะครับเพราะความยุติธรรมมันจะเกิดนะครับ อยู่ในทีมผมผมเป็นทนายครับทนายเจใช่ครับ เพราะเรื่องนี้เรื่องนี้ตามต่อครับ ผมหลายๆคดีผมก็ตามต่อแล้วผมก็ไปว่าความให้
แล้ว
อ่ะฮะฮะน่าจะหกห้ามั้งครับ
ผมนะ
หกห้าหกหกประมาณนี้เดี๋ยว
แค่ประมาณ
หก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 
แจ้งเงินดี
หกหกอ่ะ
หรือว่าลงลงไว้เป็นหลักฐาน
แจ้งดำเนินคดีครับ แจ้งคดีแล้วคือไม่คืบหน้าแล้วหมายเรียกอะไรไปก็ไม่ได้เลยผมเลยผมเลยจะทำมาให้ตามให้แต่ผมก็จะทำซ้อนอีกทีหนึ่งช่วยช่วยพี่ตำรวจ
กล่าวหาว่าอะไร
ยักยอก
ยอมรับ
ร่วมกันยักยอกแล้วก็
แค่เท่าไหร่อ่ะทั้งหมด
ปลอมแปลงเอกสารใช้เอกสารปลอมด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมถ้าตามเอกสารเจอผมเร่งขนส่งต่อ เพราะว่าเรื่องเรื่องนี้มันมีมีหมกเม็ดกันอยู่เอกสารไม่ให้
ที่เท่ากับยักยอกสองคันหรือคันเดียวเน้นหรือ
สองคันครับ
สองคันใช่ไหม
เอาไปสองคัน
ป้ายด้วยป้ายประมูลเท่าไหร่
ไปก็หลายตังค์อยู่ฮะสองหนึ่งก็หลายตังค์อยู่มีมีมีอยู่กระบวนการพอดี
รวมรวมไปเสร็จแล้วประมาณเท่าไหร่ สามสามรายการนะ
เกือบสิบล้านฮะ
ล้าน
เกือบสิบล้านแต่ แต่เขาเอาไปจับจำนวนเงินที่นิดเดียว แต่มีทำเยอะนะฮะมีทำเยอะน่าจะทำเยอะผมบอกว่าใครโดนนะที่กาญจนบุรีนะหรือใกล้เคียงนะโดนแบบนี้นะมาเลยฮะเดี๋ยวจัดให้ฟรีไม่เสียตังค์เลยเพราะว่าต้องล้มกระบวนการพวกนี้ให้ได้นะครับ เพราะผมมีเคยเคยมีทำถึงขนาดที่มันเอาไปขายต่างต่างประเทศก็มีเพื่อนบ้าน ผมก็ไปจัดการมาแล้วนะครับ
ที่ท่านเมียนายกเทศมนตรีใช่ไหม
ครับไม่ใช่ไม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 ่นายกเป็นเป็นประธาน
เขาขับคันนี้อยู่ ประธานสภาเนี่ยถ้าเขาขับคันนี้อยู่ทะเบียนทะเบียนเนี่ย
ไม่แน่ใจว่าขับอยู่หรือเปล่าแต่แต่เห็นอยู่ที่กาญจนบุรี
โตเนี่ย
เขาจำทะเบียนได้เจ้าของ กำลังไปตามแล้วก็ถ่ายรูปใหญ่เลย สุดท้ายแล้วเขาไม่กลัวครับเขาถือว่าเขา เงินน่ะเขาซื้อได้ทุกอย่าง นะครับเดี๋ยวผมจะจัดให้ครับว่าซื้อได้ไม่ได้ทุกอย่างหรอก อาจจะซื้อความสบายที่เรือนจำได้หรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจ
ผู้เสียหายเราทำประกอบอาชีพอะไรครับต้องเอารถ
นักการเมือง
เป็นนักการเมือง
ไม่ใช่ไม่นักการเมืองโทษทีข้าราชการ
ราชการ
ข้าราชการคือเขาเลย ไม่ไม่ไม่กล้ามา
ระดับ
เขาเลยรบกวนผู้รับมอบอำนาจนี่
มีมีอะไร มีอะไร
อะไรฮะ
ระดับไหนผู้เสียหาย มีอะไร
ใหญ่เป็นไง ใหญ่ใหญ่ ก็ก็ระดับผู้ใหญ่อ่ะ คือผมพูดวันนี้รู้เลย
ผอ
<laughs> ถ้าพูดมากกว่านี้รู้เลยใหญ่มากเขา ในจังหวัด
ในจังหวัด
ใครๆเอ่ยชื่อก็รู้จักเขา แต่ผมผมไม่
ในจังหวัดกาญนั่นเองใช่ไหม
การเขาเขาเขาไม่ไม่มาเองเพราะว่าเขาไม่ใช่กลัวนะแต่เขาไม่อยากมา
ไม่อยากเปิดตัว
ไม่อยากเปิดตัวแต่แต่ ก่อนหน้านี้ผู้รับมอบอำนาจก็มีคนหนึ่งก็ติดงานกระทันหัน <laughs> ยังไม่เปลี่ยนแล้วแต่งตั้งผมอยู่แล้วแต่แต่นี่ก็มาเพราะว่า
ก็เป็นอะไรไปแล้วไม่เป็นนะ
ผมเลยผมเลยมองว่าเป็นกระบวนการที่ที่ถ้าถ้าสืบต่อนะผมว่าน่าจะเจอบิงโก น่าจะเจอรายใหญ่มากกว่านี้ ผมผมเชื่อว่ามีหลายรายแล้วคนก็ไม่กล้าจ้างถ้าเป็นตาสีตาสาทำไงอ่ะ ขนาดนี้เป็นข้าราชการระดับผู้ใหญ่นะครับเขาไปแล้วแจ้งความเขามาหาผมแล้วเขาเขายังไม่กล้าเลยจนปัจจุบันนี้เขารับไม่ได้ไม่ไหวแล้ว กับพี่ตำรวจบางคน ครับ เขาเอื้อมละอานะครับบางคนก็ดีนะหูบางคนดีมากเลยฮะ
แล้วเรายาไถ่ถอนคืนครับท้ายมาละ
สองเดือนก็ขอคืนแล้ว
คือแล้วอ๋อจำแค่สองเดือน
อ่าฮะ ครับแต่สุดท้ายแล้วหายไปเลยแล้วโอนเราไล่สายเป็นปีแล้ว เพราะเรื่องนี้ ไม่มีใครกล้าทำ ครับแต่สุดท้ายแล้วผมบอกเลยฮะผมตามต่อ ผมเดี๋ยวผมฟ้องเอง ไม่ต้องห่วงครับแล้วเดี๋ยวผมไต่สวนเองผมเชื่อเรื่องขบวนการศาลยุติธรรมครับ ครับ ครับขอบคุณมากครับ